It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกมอดรถอีแตนV2 ของพี่เกมนะครับนะ ก็คันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่ จากพี่เกมนะครับนะเขาก็เอามาแจกให้นะครับนะนี่สวยๆเลยนะทุกคน เนี่ยครับสวยๆเลย รอบๆตัวรถก็จะเป็นลายแบบลายไทยๆนะทุกคน <coughs> นะแล้วก็มีเครื่องยนต์นะทุกคนมีเครื่องยนต์แล้วก็ นี่มีกรงเหล็กนะครับนะกรงเหล็กนะ รอบๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ลายของพี่เกมนะครับพี่เกมวาดเองเนาะนะครับนะ ส่วนระบบก็จะแบบเปิดไฟนะครับ ไฟนะก็ไฟก็ติดทุกดวงนะครับนะทุกคน ไฟติดทุกดวงนะ ส่วนไฟเลี้ยวก็ไม่มีนะครับนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ครับ ส่วน ระบบก็ ไม่มีระบบอะไรนะครับนะทุกคน นะครับไม่มีเลยนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนภายในก็จะมี กระจกนะครับ มีกระจกนะ มีกระจกข้างด้วยนะครับ แล้วก็ มี GPS นะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็เดี๋ยววิ่งให้ดูสักหนึ่งรอบก็แล้วกันเนาะ นะครับ นี่ไฟ นะครับนะไฟสปอตไลท์ติดนะ ไฟหน้าติดนะ ไฟหลังติด เอ้าไม่มีไฟหลังนี่หว่าลืมนะครับนะ เดี๋ยวเรา เอารถไปวิ่งสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับนะ ไปเลยไปเลยนะครับนะ นี่สวยๆเลยนะครับนะ นะไปเลยนะครับ เนี่ยลายไทยอย่างสวยเลยนะครับคันนี้ นะ นี่โคตรเท่ ส่วนฝากระบะหลังก็ไม่มีนะครับนะทุกคน ที่เกมเขาไม่มีเวลาว่างทำนะครับนะทุกคน นะก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ถือว่าเล่นได้ครับสวยๆเลยนะคันนี้นะครับเล่นได้ นะ นี่ครับนะ นี่ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ ก็ภาพมันก็อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมลงหมดเยอะเนาะทุกคน นี่ ไปเลยไปเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนสักครู่หนึ่งนะ ถ่ายรูปก่อน ไปเลยนะครับ <coughs> นะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจพี่เกม แล้วก็ช่อง YouTube พี่เกมด้วยนะครับนะ แล้วเขาจะแจกรถอีแตนอีกคันหนึ่งครับ เป็นรถอีแตนดำได้นะทุกคน รถอีแตนดำนะทุกคน สวยๆเลยผมบอกไว้เท่านี้แหละ รถคันนั้น เดี๋ยวก่อนนะ ปรับภาพ โอ้โห ปรับภาพไม่ได้ปะเดี๋ยวก่อนนะทุกคน ภาพมันใกล้เกินวะประมาณไหนดิกันนะความสว่างไม่ต้องเอาอะไรมากนะทุกคน ประมาณนี้น่าจะได้ ชะ นี่นะครับ สวยๆเลย มาไปกันต่อดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเค ไปแล้วครับ
It's terrifying. That we're meant to be.